วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ subscribe ช่องเกษตรสตอรี่ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสตอรี่นะครับผมช่องน้อยๆช่องนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผมทั้งฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยเฮาก็ดีนะครับผม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมปลอดพ้นจากโรคร้ายโควิดนะครับผมออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสนะครับผม มันล้างมือนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา เว้าถึงเรื่อง โรคลัมปีสกินของงัวนะครับผม อาการงัว ที่รักษามาแล้วนะครับผมบ่น่าตายนะครับผมลำมาตายเป็นแบบไหนล่ะเราก็จะไปเบิ่งกัน
ก็เบิ่งด้วยตาว่าเซา ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันไปแต่ มันที่มีไอ มีหำบวมนั่นน่ะบอนที่เห็นบ่นอนจักเทื่อบ่มีการว่านอนสมหรือยืนบ่กินหญ้าหรือยืนหยังบ่มี
อาการ
ก็กินหญ้าปกติมาตลอด จนฮอดมื้อตายมามื้อตายก็กินหญ้าบักหลายเกี่ยวเขาเกี่ยวหญ้ากินยามมื้อเช้าก็ปกติอยู่ ตอนบ่ายๆย่างเขาไปเบิ่งนอนเนี่ยแหละเลย ตายได้แบบใดจะบ่งึด
อื
<laughs> บ่น่าตายมันเลยผู้ใดเบิ่งก็ว่ามันเศร้าแล้ว
ม
มันเศร้า มันขึ้นตุ้มเลยล่ะตุ้มก็ฉีดยาจนให้ว่าฉีดจนหยุดยาแล้วมันอยู่แล้วคือว่ามันเศร้าแล้วปกติคิดว่ามันเศร้าคือมันแห้งเก็ดหัวมันแล้ว
เบิ่ง
แต่มันมีหำหำมันจะบวม
โอ้งัวผู้
เออ
โอ้
ประมาณเดือนกว่าจะปัวกันอยู่นี่
รักษากันมาเดือนกว่าเป็นแผลเป็นหยังนี่ก็
เออ แต่
รักษา
คือคือเริ่มแห้งไหมเริ่มตกเกล็ดไหม
ผมจะเศร้าแล้วตัวนี้
เศร้าก็เบิ่งด้วยตาว่าเศร้า ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันไปแต่ มันที่มีไอ มีหำบวมนั่นน่ะบอนที่เห็น เพราะว่างัวตัวนี้ตั้งแต่เริ่มป่วยมาบ่สุดบ่นอนจักเทื่อบ่มีการว่านอนสมหรือยืนบ่กินหญ้าหรือยืนหยังบ่มี
อาการ
ก็กินหญ้าปกติมาตลอด จนฮอดมื้อตายมามื้อตายก็กินหญ้าบักหลายเกี่ยวเขาเกี่ยวหญ้ากินยามมื้อเช้าก็ปกติอยู่ ตอนบ่ายๆย่างเขาไปเบิ่งนอนเนี่ยแหละเลย ตายได้แบบใดจะบ่งึด <laughs> บ่น่าตายมันเลยผู้ใดเบิ่งก็ว่ามันเศร้าแล้ว
อื ม
มันเศร้า
เบิ่งอาการแล้วบ่น่าตายวันต่อไปเฮาก็รักษามาโดนแล้ววันตัว
เออบ่น่าตาย งานจนว่าเศร้าให้ยาแล้วมามันเศร้าแล้วเศร้าให้ยาแล้ว
แล้วตัวสิบสี่มื้อนี่เป็นไดครับวันนี้หลังจาก
พอกรีด สามมื้อจังขีดอีกแต่ขีดตัวไม้บ่เนี่ยเปลี่ยนยา คือคืออาการมันสิบ่บ่ซึมบ่หยังหัวหน่อยก็เลยปกติกินนมกินหยังหาวแล่นแต่มีตุ่มแค่นั้น หอดมือรุ่นมาก็ให้ยาฆ่าเชื้อไป จากยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ลุ้นมาอีกสามสี่มื้อคือกันนี่บ่บ่ต่อเนื่องวันไว้
ครับ
เออ ก็สิให้พวก ไอ้ ยาลดไข้ ไอ้นี่ละลดไข้อย่างนี้ไอ้ของ เมฟลูซินอย่างนี้แหละ ก็ให้ไปก็ห่างๆ กับเบิ่งอาการไปนำ ก็ถือว่าดีอยู่ก็บ่เป็นหยัง ประมาณอาทิตย์กว่าๆมา จังให้ยา แก้อักเสบผิวหนังอักเสบ
ครับ
พวกกาหน้านี่ ก็ประมาณ สี่เข็มห้าเข็มนี่แหละ ก็ปล่อยปล่อยอยู่ก็เบิ่งอยู่มันก็ปกติกินยากินนม
ครับอาการก็ปกติกินหญ้ากินนมปกติ
เออแต่ว่าช่วง ยามันก็บ่ทันกินงัวหน่อยเนาะเออมันก็กินเนื้อบางกินเนื้อก็กินนมส่วนใหญ่
ครับงัวน้อยเนาะเออมันก็สิดม แต่ว่า เบิ่งการย่างการหยังเขานี่ก็
เออบ่ซึมเออบ่มีไข้เออก็บ่เป็นหยังบ่มีไข้บ่เป็นหยังก็ปล่อยไปเรื่อยๆก็เบิ่งไปเรื่อย
เอ่อ ครับ
บัดนี้ก็ว่าสิไหมอันตอนนั้น ไอ้รองผู้ว่ายังออกมาเฮ็ดน้ำน้ำปวกกันมาก็มาเฮ็ดคือกันแต่มันต้องบ่ให้ท้าตัวเอาไปท้ามันแล่นหนี
เอองัวน้อย
แล้วบ่ได้ท้ามันบ่มันบ่ให้หนึ่งคนนั่นมา บัดนี้ก็เอา ติดใจเลยถือบ่ถือก็ทำพอมันไปไกลมันมาเฮาเทใส่ขวดซะแล้วก็ติดใจมันก็แล่นหนี
เออเขาเขามันแค่ได้ได้แต่รักษาได้ส่ำนั้นว่าซั่นเถาะ
ก็ทำนั่น เออ เนี่ยก็ได้ทำนั่นก็บ่บ่คุ้มมันนะบ่ผูกคุ้มแต่แค่ยาฉีดยาทำนั่นก็พอแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ปกติแล้ว
อ๋อหาย
แห้งหมด
จะหายแล้วว่าซั่นเถาะ
หมดแล้วมันไปเดี๋ยวนี้
แผลแผลนี่แตกบ่ครับ
เออ มันบ่แตกแต่มันแหมเข้ามาเลย
โอ้ แหมเข้าไป
เออมันแห้งเขามันนี่มีอยู่ใต้หูนี่วงหนึ่งที่แรกมันบวมขึ้นมาทั้งสอง
อื
เออหูบวมนี่แต่หูนี่บวมขึ้นมา
ม
บวมบักใหญ่มันไปบัดนี้มันที่เป็นเหรียญสิบอยู่ยังอยู่นี่แต่มันบ่ทันออกมันเป็นวงกลมอยู่หั่น
ตอนนี้อายุเขาประมาณ
เข้าสองเดือน วันวันที่ยี่สิบสองวันหั่น มันก็โห เป็นเดือนมาแล้วดิ ครับรักษากันมาเนี่ย
แต่รักษากันมาแต่สู้กันมานี่
อ่าแต่มันก็บ่เป็นหยัง
ครับ
คือมันมันกินยาปกติแล้วเดี๋ยวนี้หาว เริ่มเริ่มเอาอาหารให้กินสองสามมื้อเริ่มเลี้ยละ เลี้ยอาหารก็ที่ว่าบ่มีปัญหาแล้ว
แต่ว่าเขาก็กินนมแม่ปกติ
แม่น แต่ก็จอยอยู่หน่อยหนึ่งจอยจอยคือมีไข่โอ้มีเป็นแผลนี่เป็นตุ่มนี่แหละ เป็น <coughs> โรคนี่แหละ ถ้าปกติเนี่ยถ้างัวน้อยทำนี่เดือนสองเดือนนี่ถ้าบ่มีโรคนี่มันสิอ้วนขึ้นมาแล้วเห็นปะ
ที่ ครับ
เออ
อ้วนเหลื่อมเป็นตานั่นจั่งหยังนี่
แม่น อันนี้ก็หาวปกติอยู่แต่มันตัวผู้
อ๋อ
ใหญ่ๆก็แม่หลายแม่สูงประมาณร้อยสามสิบนี่ มันเป็นลูกของ ควายแสนหนึ่งหนึ่งหก
งัวแม่คือผู้ครับตัวนี้
ตัวผู้
โอ้ ตัวผู้ส่วนมาก
ลูกไง
ส่วน ส่วนมากมันจะบ่ บ่ค่อยรอดปานใดว่างัวผู้นี่มันเจ็บนำไข่พวกลูกอัณฑะพวกระหว่างขาพวกหูนี่ไหมครับ
เออ จนมากงัวน้อยมันได้ไข่ขึ้นมานี่แหละ
ครับ
ไอ้หูนี่เราคอบวมมานี่ ไอ้ไข่ใหญ่พวกนี้แถวนี้เราคอแข็ง ที่ตายเร็วพวกนี้ที่ไข่บวมตันหลอดลมพวก แถวนี้แหละ ทางเดินอาหารนี่